โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 สถานที่ตั้ง หมู่ที่ 1 บ้านปอย ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านปอย หมู่ที่ 1 และบ้านปากน้ำปอย หมู่ที่ 16 จำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 121 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครู 14 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 17 คน บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีหญิงชลดา บัวศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ 2 อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด ร่มรื่นสวยงาม คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นจิตอาสา พัฒนาสิ่งแวดล้อม ผลงานและรางวัลที่ได้รับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดมารยาทไทย เนื่องในงานสมโภชพระพุทธชินราช ประจำปี 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ระดับมัธยมศึกษา เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม การคัดเลือกผลงานต้นแบบ การดำเนินกิจกรรมการงานอาชีพ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปี 2566 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2566 และ พ.ศ. 2567 2 ปีติดต่อกัน รางวัลระดับคุณภาพดีมาก การคัดเลือกวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เบสท์ แพรคทีซ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ปีงบประมาณ 2567 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ประจำปีงบประมาณ 2567 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดมารยาทไทย เนื่องในงานสมโภชพระพุทธชินราช ประจำปี 2567 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดบรรยายธรรม ระดับภาคคณะสงฆ์ภาค 5 ตัวแทนภาคเหนือตอนบน โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ 2 มุ่งมั่นสร้างสังคมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคม